สวัสดีครับ ผมเป้งโทนพระเครื่องนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้งโทนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับเป็นคลิปแบ่งปันความรู้กันอีกแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี ช่องเป้งโทนพระเครื่องนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในเลี่ยมนะครับ พิจารณาในเลี่ยมพลาสติก ว่าผมดูยังไงนะครับ ในเลี่ยมแบบนี้ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเจ้าสัว วัดกลางบางแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นเจ้าสัวรุ่นสองนะครับ เนื้อทองแดง เนื้อทองแดงนะครับ จะต่อโค้ดด้านขวาล่างนะครับ ทองแดงต่อขวาล่างนะครับ จำนวนการสร้าง เก้าพัน เหรียญนะครับ ต่อขวาล่างนะครับ ทองแดง หรือว่าใครมีผมยินดีรับเช่านะครับ ส่งมาทางไลน์หรือโทรศัพท์นะครับ ผมทิ้งไว้ด้านล่าง เดี๋ยวผมขึ้นเอาไว้ให้นะครับ แล้ว ไอ ดี ไลน์ นะครับ ติดต่อได้นะครับ ใครมีนะครับ วันนี้ <coughs> เรามาดูกันแบบในเลี่ยม ว่าผมดูยังไงนะครับ <coughs> คลิปก่อนๆนะครับ เขาเรียกว่ามีหลายคลิปนะครับสำหรับเหรียญเจ้าสัวสองนะครับ แต่วันนี้เรามาพิจารณาในเลี่ยมเป็นวิธีการดูแบบของผม เรามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรก <coughs> เนื้อทองแดงนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับว่าผิวพรรณของเขานะครับ เป็นเอกลักษณ์หนึ่งเลยนะครับ ผิวน้ำทองครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะ แสงมันอาจสว่างไปหน่อยนะครับ เนี่ยวิบวับวิบวับข้างๆนะครับเขาเรียกว่าผิวน้ำทอง ผิวน้ำทองเกิดจากนะครับ เกิดจากการเทมวลสารนะครับ ผสมผสมกันไปนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับของรุ่นสองของวัดกลางเลยนะครับ เอาพระมาวางเรียงสิบองค์ยี่สิบองค์นะครับ ผมประกันเลยทองแดงตำหนิไม่เหมือนและผิวไม่เหมือนแน่นอนนะครับ เป็นเอกลักษณ์เนี่ยผิวน้ำทองทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ วิบวับวิบวับนะครับวับแวบวับแวบเนี่ยเก๊เขาทำไม่ได้แน่นอนนะครับ แล้วผิวน้ำตาลน้ำตาลนะครับ พวกนี้เกิดจากธรรมชาตินะครับ เกิดจากการหล่อนะครับ ดำๆแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขา พี่ๆเจอเพื่อนๆนะครับ เจอแบบนี้ผิวแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าแท้ตาเปล่านะครับ เก๊เนี่ยเขาทำไม่ได้แน่นอน มันเกิดจากธรรมชาตินะครับ เราไปแต่งแต้มเติมทาสีไม่ได้นะครับ มันเกิดมาจากเนื้อในนะครับ แล้วผมพิจารณายังไงต่อ เราดูผิวแล้ว ดูตำหนินะครับ นี่ครับ เม็ดตรงนี้เลย ดอกไม้ตรงนี้นะครับ ทุกองค์ต้องมี สำคัญนะครับสำคัญ ทุกองค์ต้องมีครับไม่มีเก๊ทันที ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ย้อนกลับไปดู คลิปเก่าได้นะครับแล้วตรงนี้นะครับพระเป็นพระหล่อสมัยใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะบานเหมือนดอกไม้ผมปัจจุบันนะครับเคยเจอของเก๊ เขาถอดด้วยบล็อกคอมพิวเตอร์ตำหนิครบทุกองค์นะครับ เขาสแกนด้วยคอมพิวเตอร์และฉีดออกมา เพราะฉะนั้นตำหนิครบแต่ ตำหนิตรงเนี้ยเขาจะตื้นแล้วก็เบลอครับ เขาไม่ไม่เหมือนรอยแตกแบบนี้นะครับทุกองค์นะครับ แล้วผิวพรรณเนี่ย ไม่เหมือนครับ ผิวพรรณไม่เหมือนแน่นอนนะครับ สำคัญเนี่ยผิวพรรณนะครับผิวน้ำทองเนี่ยเอกลักษณ์ไงเขาทำไม่ได้นะครับคาบคาบน้ำตาลน้ำตาลนะครับ พระคมลึกชัดเจนนะครับ เอาแบบ รวบรัดตัดตอนแบบที่ผมดูแล้วกันดูในเลี่ยมนะครับ ดูตรงเนี้ยนะครับตรงนี้ต้องมี แล้วดูผิวพรรณนะครับ พลิกหลังมาแต่พระคมนะครับ ตัวเกมมาใหม่เนี่ยตื้น พลิกหลังมานะครับก็ยังเห็นเห็นผิวพรรณนะครับวอบแวบวอบแวบนะครับมีคราบอย่างนี้แท้ดูง่ายเลยนะ คราบน้ำตาลน้ำตาล ค้ำๆแบบเนี้ย โอ้ยบางคนก็เรียกว่าลายเสือนะครับ แท้ดูง่ายนะครับ แล้วเราดูด้วยตาเปล่าเนี่ย พระ นะครับแต่ผมเนี่ยผมบอกเลยบางทีดูตาเปล่า เห็นไหมครับพื้นหลังเหรียญเนี่ย ตึง ยันเนี่ยนะครับคม คมเลยนะครับยันคมไม่เบลอ หลังตึง นะครับ แต่ถามว่ามียันไม่คมไหมมีไหมมีนะครับหลังตึงหลังไม่ตึงมีไหมมีนะมีนะครับ ไม่ใช่ว่าเจอหลังไม่ตึง ตีเกสไม่ใช่นะครับมีนะครับยันเบอร์ก็มีพระเป็นพระหล่อไม่ได้พระเหรียญนะครับไม่ได้เหรียญปั๊ม เพราะฉะนั้นมันต้องมีนะครับ ด้านหลังนะครับ มีผิวไฟมีคราบนะครับแล้วก็โค้ด โค้ดมีการตอกหลายตัวนะครับ อันนี้ ดูนะครับโค้ดเนี่ยใช้มือตอกเขาจะ ตอกไม่ ไม่ก็เรียกว่าอะไรอ่ะมันจะบิดซ้ายบิดขวาธรรมชาตินะครับ คมลึกชัดเจนก็ดูเป็นองค์ประกอบนะครับโค้ด เสร็จนะครับ ผมดูอะไรต่อ ดูก้น ก้นยังพอเห็นบ้าง แท้ไปแล้วสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ก้นดูตะไบนะครับดูรอยตะไบ แล้วก็ดูข้างข้างก็ยังพอเห็นบ้างนะครับแต่จริงเก๊จะไอ้แท้ตั้งแต่หน้าหลังแล้วครับยังมีรอยขีด อ่ะเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวผมแกะ แกะเลยนะครับระเบิดนะครับระเบิดเลย ระเบิดต่ออัดคลิปนะครับคลิปผมไม่มีการตัดต่อนะครับ สดเลยเดี๋ยวระเบิด ให้กันดูกันเห็นๆครับ นี่ครับ แกะเลยนะ อึ๊บ ดูสิ เป็นยังไงนะครับ ใครมีก็ส่งมาได้นะครับ ผม รับเช่านะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ เรามาดูกัน มาดูก้น นะครับ แกะออกมาสวยเลยนะ นี่เป็นไงครับ พระหล่อช่อรอยตะไบ แบบนี้นะครับ แต่ผมสันนิษฐานว่า ไม่ใช่ตะไบนะครับ เขาน่าจะเป็นหินเจียนะครับ แต่เขาเรียกติดปากว่าเป็นตะไบนะครับ น่าจะเป็นหินเจีย จำรอยตะไบแม่นๆนะครับ พระเป็นพระหล่อช่อนะครับ แล้วดูข้าง ปุ๊บ นี่เป็นมีเส้นตรงนี้นะ ก็จะแท้ดูง่ายนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตโฟกัสดีๆ นี่ครับ เดี๋ยวผมขึ้น คลิปเก่าๆให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ โฟกัสไม่ดี นี่นี่เส้นเนี่ยนะครับ ตรงมุม เป็น ข้างประกบนะครับ จะมีร่องรอยการประกบอยู่ มีร่องรอยการประกบนะครับ ไม่ต้องดูตรงไหนเลย ดูตามที่ผมนะครับ แต่พี่ๆบางท่านนะครับ อาจจะมีวิธีการที่ดูแตกต่างกันจะไปนะครับ ก็ คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ แลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ความรู้ก็ แบ่งปันกันนะครับ ตายไปเนี่ย เอาติดตัวไปไม่ได้นะครับ ช่วยกันแชร์ประสบการณ์นะครับ ให้คนรุ่นหลังเนี่ยเล่นเป็น ถือว่านะครับ ช่วยกันสืบสานนะครับ ความรู้ให้คนรุ่นหลังได้เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ พระเนี่ยจะได้เดินกันง่ายนะครับ ดูไม่ยากนะ เนี่ยเห็นไหมครับ แกะออกมานี่แท้ ดูง่ายแท้ตาเปล่าเลยนะครับ ใครมีก็ยินดีรับเช่านะครับ ส่งไปได้ทางไลน์หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่องเป้งโทนพระเครื่องนะครับ ฝากกด ซับสไครบ์ นะครับ อยากจะได้ปีใหม่สักหมื่นซับนะครับ สักหมื่นซับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ สร้างสรรค์มาทั้งปีเลยนะครับ ก็มีพี่ๆหลายท่านนะครับ ขอบคุณ เขาบอกว่ามาดูพระเป็นก็ที่ช่องผมนะครับ สามารถนำมาใช้ได้จริงนะครับ ในชีวิตประจำวันนะครับ หรือสร้างอาชีพได้เลยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ